ตอนที่สองร้อยเก้าสิบสองยอดเขา หลินรวนกวาดสายตามองไปยังคนเหล่านี้ความโดดเดี่ยวบนใบหน้าของพวกเขาทำให้นางรู้สึกสงสารเล็กน้อยทุกคนคือครอบครัวเดียวกันข้าหลินรวนไม่มีวันปล่อยให้พวกเจ้าหิวโหยอย่างแน่นอนภายภาคหน้าทุกคนต้องคอยดูแลและช่วยเหลือกันถ้าหากพวกเจ้ามีปัญหาอันใดเพียงแค่มาบอกกับข้าแล้วข้าจะแก้ไขปัญหาให้พวกเจ้าเอง ใบหน้าของคนหลายคนเต็มไปด้วยความซาบซึ้งใจพวกเขาต่างก็พยักหน้าให้หลินรวนไม่หยุด หลินรวนยิ้มและขอให้พวกเขาไปอาบน้ำทำความสะอาดร่างกาย น้ำสำหรับอาบให้ตักมาจากบ่อน้ำพุร้อนโดยตรงซึ่งสะดวกเป็นอย่างมากทว่าน้ำสำหรับทำอาหารจำเป็นต้องไปตักมาจากสนามบนยอดเขาซึ่งลำบากกว่าไม่น้อย ในขณะที่พวกเขากำลังอาบน้ำหลินรวนเดินไปยังโรงครัวเพื่อทำอาหารให้พวกเขาผักสดเพิ่งจะเก็บมาจากแปลงเมื่อครู่เสี่ยวหูกับต้าหูกลับมาพร้อมกระต่ายสองสามตัวหลังจากที่หลินรวนทำความสะอาดเสร็จแล้ว จึงนำลงไปผัด ในโรงครัวมีน้ำมันเกลือซีอิ๊วและน้ำส้มสายชูหลินรวนจัดเตรียมสิ่งต่างๆเอาไว้อย่างครบครันนางไม่ใช่คนตระหนี่ทีเหนียวคนเหล่านี้จะปลูกผักให้นางในอนาคตงานนี้ดูเหมือนไม่ได้ยากเย็นอันใดทว่าค่อนข้างสำคัญมากเลยทีเดียว ในไม่ช้ากลิ่นหอมก็อบอวลไปทั้งหุบเขาบ่าวรับใช้ที่กำลังอาบน้ำต่างก็ได้กลิ่นหอมของอาหารจนพยาธิในท้องเริ่มประท้วงเสียงดัง หลังจากที่พวกเขาอาบน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วหลินรวนก็ทำอาหารเสร็จพอดี หลินรวนวางอาหารลงบนโต๊ะจากนั้นก็เอ่ยกับพวกเขาว่าจงกินข้าวให้อิ่มแล้วพักผ่อนให้เต็มที่ข้าจะลงไปจากภูเขาก่อนพรุ่งนี้ข้าจะสอนพวกเจ้าเองว่าควรเก็บผักอย่างไร คนเหล่านั้นต้องการไปส่งหลินรวนทว่านางโบกมือปฏิเสธแล้วเดินออกไปด้วยตนเอง เมื่อหลินรวนเดินออกมาไกลแล้วพวกเขาก็ทนไม่ไหวอีกต่อไป ดังนั้นพวกเขาจึงรีบเดินเข้าไปในห้องอาหารทันใดเมื่อเห็นอาหารบนโต๊ะต่างก็พากันกลืนน้ำลายลงคออึกใหญ่จากนั้นก็รีบวิ่งเข้าไปคว้าหมั่นโถที่ทำมาจากแป้งขาวมากัดอย่างแรงก่อนเคี้ยวยังมิไหวเอื้อมมือไปตักเนื้อกระต่ายในชามเข้าปาก พวกเขาเป็นขอทานผู้หิวโหยเมื่อได้เผชิญหน้ากับอาหารมื้อใหญ่เช่นนี้พวกเขาย่อมไม่สนใจมารยาทใดๆอีกต่อไปพวกเขาเพียงต้องการกลืนทุกอย่างลงไปในท้อง เมื่อรสชาติอาหารแพร่กระจายในปากพวกเขาก็อดที่จะร้องไห้ออกมาไม่ได้ หลินรวนยังไม่ได้เดินออกไปไกลมากนัก นางฟังเสียงร้องไห้ที่ดังมาจากห้องอาหารอดนึกถึงชีวิตในอดีตของตนเองขึ้นมาไม่ได้ในช่วงหลายปีที่นางต้องกระเสือกกระสนนางไม่ได้มีชีวิตที่ดีไปกว่าคนเหล่านี้เลยดังนั้นนางจึงเข้าใจความรู้สึกของคนเหล่านี้เป็นอย่างดี ในใต้หล้านี้มีผู้คนมากมายที่พยายามอย่างสุดกำลังเพื่อทำให้ตนเองมีชีวิตรอดต่อไป ในอนาคตหากนางมีความสามารถมากกว่านี้นางจะหาวิธีช่วยเหลือคนยากจนเหล่านี้ให้ได้แม้ว่าไม่สามารถช่วยเหลือทุกคนในใต้หล้านี้ได้แต่อย่างน้อยก็สามารถช่วยเหลือได้ส่วนหนึ่ง หลินรวนมองขึ้นไปบนท้องนภาแสงสุริยาอ่อนๆสาดส่องลงมาบนใบหน้าของนางทันใดนางก็เกิดปณิธานตั้งมั่นขึ้นมาในใจ วันต่อมาหลินหรวนกินมื้อเช้าแล้วขึ้นไปบนภูเขาพร้อมกับจอบและเครื่องมืออื่น ฮ่าฮ่า เสี่ยวหูกับต้าหูยังคงมารอรับนางดังเดิมพวกมันจะเข้ามาทักทายนางหลังจากที่นางเพิ่งเข้าไปในภูเขาได้ไม่นาน เมื่อมาถึงหุบเขาคนเหล่านั้นต่างก็ยืนรอนางอยู่ก่อนแล้ว เมื่อพวกเขาเห็นหลินหรวนเดินเข้ามาต่างก็คุกเข่าลงกับพื้นแล้วโขกศีรษะให้นาง หลินหรวนรีบหยุดพวกเขาทันใดทุกคนไม่จำเป็นต้องทำเช่นนี้แม้ว่าข้าจะเป็นเจ้านายของพวกเจ้าทว่าไม่จำเป็นต้องคุกเข่าให้ทุกคราที่พวกเราพบกัน พวกเขาทั้งหมดต่างก็รู้สึกซาบซึ้งในบุญคุณของหลินหรวนเป็นอย่างมาก เมื่อวานนี้พวกเขาได้กินอาหารที่อร่อยที่สุดเท่าที่เคยกินมาได้ใส่เสื้อผ้าใหม่และรองเท้าใหม่ที่ไม่เคยใส่นี่เป็นสิ่งที่พวกเขาไม่กล้าคิดฝันมาก่อน ดังนั้นพวกเขาแต่ละคนล้วนไม่กลัวว่าจะได้ทำงานหนักหากหลินหรวนบอกว่าต้องการชีวิตของพวกเขาพวกเขาก็เต็มใจยกให้นาง หลินหรวนถูกสายตาร้อนแรงของพวกเขาจ้องมา นางเข้าใจพวกเขาเป็นอย่างดี ดังนั้นนางจึงไม่เอ่ยอันใดให้มากความเพียงยื่นจอบออกไปแล้วเอ่ยถามว่าท่านลุงกับท่านป้าพวกท่านเคยทำการเกษตรมาก่อนหรือไม่ หลายๆคนพยักหน้ารับ พวกเขาล้วนเกิดมายากจนแต่ก่อนตอนที่ยังมีบ้านเรือนอยู่อาศัยพวกเขาล้วนเป็นเกษตรกรแต่หลังจากที่สูญเสียบ้านบางคราพวกเขาก็จะไปช่วยชาวนาคนอื่นๆในช่วงฤดูเพาะปลูกที่แสนวุ่นวาย หลินหรวนพยักหน้ารับด้วยความพึงพอใจถ้าเช่นนั้นทุกคนจงตามข้ามา ข้าจะบอกพวกท่านว่าต้องทำอันใดบ้างในแต่ละวัน นางพาพวกเขาไปยังแปลงผักแล้วอธิบายเกี่ยวกับการเลือกผักและการจัดการพื้นที่จากนั้นก็อธิบายเกี่ยวกับการดูแลไม้ผล แท้ที่จริงแล้วสิ่งต่างๆนั้นง่ายเป็นอย่างมากไม่ได้ยุ่งยากอันใดทว่าพวกเขายังคงตั้งใจฟังเพราะกลัวว่าจะพลาดคำเอ่ยของเจ้านายไป แปลงผักจะต้องไม่มีวัชพืชส่วนผักต้องเก็บตอนยามไว้เท่านั้นแล้วขนลงไปจากภูเขาก่อนท้องนภาจะมืดเพื่อส่งต่อให้หยางซานเอ๋อผู้รับผิดชอบในการขนส่ง สิ่งที่สำคัญที่สุดในตอนนี้คือบุกเบิกพื้นที่รกร้างที่เหลืออยู่ในหุบเขา บัดนี้นางเปิดสาขาเพิ่มแล้วปริมาณผักที่ต้องใช้ย่อมเพิ่มขึ้นตามไปด้วย นางไม่สามารถขึ้นมาบนภูเขาได้ทุกวัน ดังนั้นนางจำต้องปลูกผักให้มากขึ้นเพื่อทำให้แน่ใจว่ามีผักอย่างเพียงพอต่อทุกสาขา พื้นที่ของหุบเขาไม่นับว่ากว้างใหญ่มากนักมีพื้นที่เพียงสิบหมู่เท่านั้นเป็นสิบหมู่ที่รวมน้ำพุร้อนบ้านถนนและอาณาบริเวณของเสี่ยวหูกับต้าหู ดังนั้นหลินหรวนจึงมีพื้นที่เหลือน้อยกว่าแปดหมู่ซึ่งแท้จริงแล้วค่อนข้างเล็กสำหรับการปลูกผักและผลไม้ เพียงแต่ไม้ผลที่แข็งแรงบางชนิดสามารถปลูกนอกหุบเขาได้ ก่อนหน้านี้หลินหรวนบุกเบิกพื้นที่ไปแล้วกว่าสามหมู่บัดนี้เหลือพื้นที่รกร้างอีกราวห้าหมู่ ดังนั้นพวกเขาต้องทำการบุกเบิกพื้นที่ให้หมด หลังจากสั่งงานคนเหล่านั้นเสร็จเรียบร้อยแล้วหลินหรวนจึงหันหน้าไปเรียกเสี่ยวหูกับต้าหูออกมาแล้วกล่าวขอโทษพวกมันว่าข้ายึดพื้นที่ในหุบเขาของพวกเจ้าแล้วข้าต้องขอโทษพวกเจ้าด้วยรอให้อากาศอุ่นขึ้นอีกเล็กน้อยข้าจะทำการบุกเบิกพื้นที่นอกหุบเขา นางรู้สึกผิดต่อเสือสองแม่ลูกอย่างแท้จริงพวกมันพานางมาที่นี่แต่ไม่ได้ต้องการให้นางมาปลูกผักที่นี่ เพียงแต่ว่าตอนนี้นอกจากที่นี่ก็ไม่มีที่ใดเหมาะสมอีกแล้ว เสี่ยวหูกับต้าหูคร่ำครวญกับนางสองสามคราโดยบอกว่าไม่เป็นไร หลินหรวนเอื้อมมือไปลูบหัวเสือสองแม่ลูกในใจรู้สึกซาบซึ้งไม่น้อย นางไม่มีอันใดตอบแทนพวกมัน นางทำได้เพียงแค่ใช้พลังวิเศษของนางทำให้สัตว์ป่าบนภูเขาโตเร็วขึ้นและอ้วนขึ้น นางต้องการให้สัตว์ป่าเหล่านั้นเกิดลูกมากขึ้น เพื่อที่เสือสองแม่ลูกจะได้มีอาหารหล่อเลี้ยงชีวิตต่อไปเรื่อย ฮ่าฮ่า หลายวันมานี้หลินหร่นได้เดินสำรวจภูเขาเฉินวูทั้งหมดบัดนี้เป็นฤดูหนาวงูและแมลงพิษทั้งหมดได้ซ่อนตัวอยู่ภายใต้ความหนาวเหน็บนอกจากหมอกพิษก็ไม่มีอันตรายอื่นบนภูเขาอีก ภูเขาเฉินวูนั้นสูงเป็นอย่างมากหากยืนอยู่บนยอดเขาสามารถมองเห็นเงาของเมืองชิงโจวได้ลาง ฮ่าฮ่า บนยอดเขาไม่มีอันใดเป็นพิเศษยกเว้นสมุนไพรหลากหลายชนิดที่เขียวชอุ่มแม้แต่สัตว์ป่าก็แทบจะไม่มีเลยด้วยซ้ำถึงอย่างไรอุณหภูมิข้างบนก็ต่ำเป็นอย่างมากทั้งยังอยู่ไกลจากแหล่งน้ำ ดังนั้นสัตว์ส่วนใหญ่จึงไม่มาตรงนี้ อีกด้านหนึ่งของภูเขาเฉินวูมีลักษณะทางด้านภูมิศาสตร์ที่ซับซ้อนกว่าและไม่เหมาะสมที่จะย่างกรายเข้าไปเพราะมีหน้าผาอยู่ทุกหนทุกแห่งบางจุดมีหมอกพิษตลอดทั้งปีทำให้ผู้พบเห็นต่างก็หวาดกลัว สำหรับภูเขาที่ทับซ้อนอยู่ด้านหลังภูภูเขามีกระแสลมแปรปรวนแม้ว่ามันไม่ได้สูงเท่ากับภูเขาเฉินวูทว่ามันดูเหมือนป่าดึกดำบรรพ์ที่ลึกลับไม่มีร่องรอยของมนุษย์ในภูเขาแห่งนั้นและหลินหรวนก็ไม่เคยได้ยินเรื่องราวเกี่ยวกับภูเขาลูกนั้นเลย หลินหรวนไม่สนใจเข้าไปสำรวจภูเขาเหล่านั้นในขณะที่นางกำลังจะหันหลังกลับเพื่อเดินลงไปจากภูเขาทันใดนั้นก็มีแสงสีเงินแวบผ่านเข้ามาในสายตาของนาง